อุ้ยตาย โอ้ยปลดสักกัน มามาดูมาดูมาดู ตายละบานี่ ครับจะพามายามเบ็ดบานี่ใส่ไว้แต่เมื่อวาน จักสิมานบ่มานเด้อ มานอยู่บ่เนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ปลาอย่างโน้ แม่งบานี่ โอ้ย โอ้ย ปีปีปี โอ้ยบาดนี้ ได้การได้การพี่น้องได้การแล้ว โอ้ย ไหนล่ะ โอ้ยตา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 ย ใส่ไว้แต่เมื่อวานพุ่น อยากเบิดละบาดนี้ โอ้ย โอ้จับไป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 โอ้ย เบิ่งเบิ่ง ใส่ละ
นี่นี่นี่
โอ้ใส่ละอีกหลังหนึ่ง หลังไหน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้นี่บ่ เออ นี่กับฮีตะบานนี่ โอ้ย ขาดได้ดิ โอ้ยตาย โอ้ยปลดสักกัน มามาดูมาดูมาดู ตายละบานนี่ โอ้ ไอ้ล่ะ มันหลุดอยู่บ่นี่ โอ้ย โอ้ยหลุดหลุดหลุด หลุดหลุดหลุด ลงน้ำโอ้ยลงไปไง
ไปอ่ะ
โตไงนึงหลุดหลุด
โอ้
โอ้ยบักใหญ่เลย ตายตายตาย
ขาดเลย
โอ้ขาดตรงมึงใหญ่เลยอ่ะ เปิดเปียกเบิดกู ตายละบัดนี่ เอ้ยโอ้ ตัวหนึ่งหลุดไปบักใหญ่เลยครับ อ่ะฝากเบิ่งในเด้อครับเด้อ โอ้ย คัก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 